อ่าโอเคครับก็สวัสดีพี่น้องด้วยนะฮะวันนี้ก็พบผมกับเพาอีกแล้วนะครับแหม เราก็มาอยู่กันใน Game นะฮะที่มีชื่อว่า Game ก๊วนซ่าขาแบ๊วกันอีกแล้วนั่นเองนะครับตอนนี้บอกไว้เลยว่า อ่าเวลยี่สิบเอ็ดแล้วนะฮะบอกเลยไม่ธรรมดานะครับโอเค ขอพูดเรื่องแรกก่อนเลยเรื่องแรกนี่คือ อ่าจะว่าไงดีกะเพรานะครับนี่อันนี้คือตัวผมนะฮะ กะเพราเติม S นะครับ <laughs> กะเพราเติม S เลเวลยี่สิบเอ็ดตอนนี้นะฮะแหมแล้วก็มี จะเรียกว่าไงดีครับไอตัวกะเพรา part ที่แล้วผมเล่นในตัวทดลองไงมันเลย เรียกว่าใช้ชื่อไม่ได้แต่ตอนนี้คือมีคนใช้ชื่อผมแล้วครับทำไมทำไมผมถึงไม่ใช้ชื่อกะเพราธรรมดา เพราะว่ามีคนใช้ชื่อกะเพราธรรมดาผมไปนะฮะดูได้ นี่นี่เลยมีคนใช้ชื่อกะเพราไปแล้วผมก็งงเอ๊ะผมไปเล่นตอนไหนวะวิสิบสี่ ยังไม่ได้เล่นเลยครับนะ เออประมาณนั้นแหละนี่นี่ไม่ใช่ตัวผมนะครับกะเพราธรรมดาไม่ใช่ ย้ำว่ากะเพราเติม S นะฮะตัวผมเองนะครับก็ add เพื่อนกันเข้าไปได้ตอนนี้นี่ยังไม่มีเพื่อนเลยมั้งเนี่ย เพื่อนมีแค่สองคนเองครับเนี่ยมีแค่มีแค่ผม มีแค่โบ๊ทบุยที่โบ๊ทแล้วกะเพราตัวปลอมนะฮะ <laughs> ประมาณนั้นนี่ก็เพิ่มเพื่อนมั่วแม่งไงไลค์โอเคทำภารกิจเสร็จ นะครับก็ โหลดกันมาเล่นก็ได้เยอะนะฮะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเลยนะครับสามารถโหลดเล่นกันได้ที่เอ่อ Google Play นั่นเองนะฮะ Google Play นี้เล่นง่ายนะพูดเลยนะครับสำหรับใครที่โอ้เวอร์ยี่ เวอร์ยี่สิบสองแล้วเว้ยเวอร์ยี่สิบสองแล้วนะเวอร์ยี่สิบสองแล้วนะ สำหรับใครนะครับที่เล่นในเอ่อเรียกว่า เอ่ออันนี้คือโหลดเล่นในคอมง่ายนะผมอันนี้ผมเล่นผ่านโปรแกรม BlueStacks ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ เป็น Game ธรรมดาวางแผนรบอะซึ่งผมคิดว่ามันอะพูดเลย เนี่ยมันมาคุยห้าพันทองเยอะ เยสมีสี่ร้อยสิบห้าเพชรแล้วเปิดหีบเล่นกันดีกว่าเฮ้ย หนึ่งสองเฮ้ย ตัวละครตัวละครตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรนี่ลูซี่ครับเชได้ลูซี่มาใช้ เย็ดเค ไม่ธรรมดาอ้าว ทำไมลูซี่ไม่ขึ้น เอากำ เอาลูซี่ เอา ลูซี่ ลูซี่หาย อันนี้คืออะไรฮีโร่ที่ยังไม่ได้รับอันนี้หมายความว่าไงเนี่ย ไม่เข้าใจ อ๋อหรือว่าเป็นตัวอัปเดตนี่ว่า เวนเอ้ยยังไม่ได้เหรอลองเปิดสักทีแล้วกันนะครับจะได้อะไร นะฮะเพชรนี่เรามาผ่านล้วนๆเลยนะเนี่ย <laughs> ต้มหู เอามาทำไมวะต้มหู ค่อนข้างค่อนข้างแย่แย่พอสมควรนะครับ เซ็งไปเลยโอเค นี่ก็ตัวที่ผมเล่นอยู่นะฮะมีแค่นี้นะครับ มีมิสกะโลโซเอ้ยโลโซโซโลนะฮะแล้วก็ชื่ออะไรวะเนี่ยจำไม่ได้ดูฮีโร่จบ มิสกะไม ซากิลางิเอ้ยซากุลางินะครับซุนหลีนะฮะชุนหลีนี่มาเรียกโซโลนะฮะมีแค่นี้ นะครับโอเค ตามนั้นเบย เยี่ยม ก็มาบอกแค่นี้แหละ เออ แล้วเดี๋ยว จะเรียกว่าไงดีครับ เดี๋ยวอาจจะมีกิจกรรมเร็วๆนี้นะฮะ กิจกรรมกับเกมนี้นะฮะผมแหม ก็นั่นแหละครับ ใครสนใจอยากเล่นกิจกรรมหรือว่าอยากลองเล่นเกมนี้ดูก็โหลดกันมาเล่นได้นะฮะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเลย โอเค เราลองมาเล่นกันสักหน่อยดีกว่านะครับ ตัวผมนี่ก็ไม่ได้โหดมาก แต่ก็พอพอสมควร ไปสู้กับใครเนี่ย เอาเฮ้ยไม่สู้กับใครอ่ะ เอาสู้เลยด้วย อ้าว อือไฟวอไฟวอ ไฟวอไฟวออือโซโลเราโหดครับ อืมโซโลมันกระจอกโซโลเราโหด โจมตีมันโจมตีมัน combo เยอะ พูดเลย แหมมาพาเกมตอนนี้โอ้โหซุนหลีได้เตะเข้าไปแล้ว โอ้โห ไม่ธรรมดา นะฮะ โอ้โห มันเร็วเกินไป โซโลหน่อย นะฮะโซโลได้ใช้ท่าวายุพิฆาตนะฮะ โอ้แล้วมัน ฝั่งมันก็โหดว่ะ โอ้โหชีโต๊ดนี่ โอ้มงโอ้ตายแล้วตัวหนึ่งพวกเรา แหม นี่สายฟ้า ตาย ตาย หัวเหล็ก เค โอ เรียบร้อยนะครับ skip เลย ได้อะไรมาเนี่ย Sunstone นะฮะ โอเค มีการมีลาน วี เอส ด้วยเหรอเนี่ย เชด อันนี้ผมยังเล่นไม่ค่อยผ่านเลยนะ ผมเล่นมาเรื่อยๆอ่ะ นี่ก็เล่นมาสักพักแล้วก็พาวเติม S นะครับ แอดเพื่อนกันมาด้วย เดี๋ยวรับ เฮ้ย กันเนอร์ลิซึม รับพีเซฟไซเบอร์ จิตเท่กันนี่มา ไม่ธรรมดา แน่ก็คือเกมนี้พูดเลยว่าคนดังเล่นหลายคนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ขวัญ เคนเคซี่ รู้จักกันดีใช่ไหม หรือแม้กระทั่งพี่โบ๊ทสตีฟแฟมิลี่ หรือแม้กระทั่งพี่กันเนอร์ลิซึมนะครับ ก็เล่นเหมือนกัน ไม่เล่นแล้วจะเสียใจพูดเลยเกมนี้ นี่โปรโมทรอบสองแล้วเนี่ย เฮ้ย หนาว ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เจออีกแล้ว มีแววแพ้นี่พูดเลย อย่ายอมฮะ ไฟ ลุย อือไป กวนซ่าคาแบบ part สองอะ เก็บเพชรด้วย ใครที่อยากเล่นใน iPhone นะ รอสักพักนะครับ เดือนหน้า เดือนหน้ามันจะเปิดให้โหลดใน iPhone นะครับ เป็นเกมที่สนุกนะ พอเปิดให้โหลดใน iPhone คนคงเล่นเยอะกว่านี้นะฮะ ตอนนี้เล่นในคอมก่อนนะครับ คนที่แบบเออใช้ iPhone นะนะ ไม่ได้ใช้พวก Samsung อะไรพวกเนี้ยนะ ส่วนใครก็ธรรมดาก็โหลดใน Google Play ได้ ต่อยกันไป เออ นั่นแหละ เออ โห เหรียญ เก็บไว้เถอะ ลกหน้าจอ ยอด มีการฮิวให้ตัวเองด้วยนะอืมเตะต่อยตายกิฟเลย เช่วิสิบแปดแล้ว ระบบเกมก็มีเยอะแยะนะครับมีการจัด combo นะฮะซึ่งก็เนี่ยเรียง combo ให้ตรงกันมันจะเป็น skill ใช้ร่วมกันครับเป็นการเรียง combo ที่ดีนะฮะ โหดแล้วก็มีการอัปเดตตัวละครนะอัปเดต เกรดดีหมดแล้วนะครับนี่ผมได้มิสกะมาโหดใช้สายฟ้า พูดเลยเทพมาเรามาเล่นด่านนี้ให้ผ่านก่อนดีกว่า พี วี พี อีกแล้วเหรอสู้ใครเนี่ย โอ้สู้กับ วี ไอ พี ด้วย สัญลักษณ์นี้คือ วี ไอ พี ฮะไอพวกเติมนั่นเอง <laughs> ผมไม่ไม่ได้เติมอืมมา โอ้ เอาดิใครจะชนะเอาดิเอาดิโซโลเราโหดเอาดิ โอ้โห มันก็โหดว่ะ โอ้โหเกือบตายอือเอาสิเอาสิมิดด้วยตายเลยหนึ่ง ตายแล้วหนึ่ง โอ้โหตายแล้วสองพวกเราโอ้ยโอ้ย มีแววแพ้ มีแววแค่มีแววโอ้โหโดนจิ้มตูด สายฟ้าแรก โอ้โหตายตาย ทีมเราตาย โอเคไม่เป็นไรช่างมันอันนี้แค่ พี วี พี ครับจะแพ้หรือชนะช่างมัน แต่ไอ้พวกนี้ชนะไม่ได้อะไอ้แพ้ไม่ได้เพราะว่าเราต้องไปต่อนะครับ ต้องชนะ ถ้าสมมุติเล่นครบสิบวิถ้าใครไม่อยากดูก็สามารถกด skip ได้ด้วยนะ skip ไป อ่าชนะ ตามนั้นเลย ยังอัปเดตอะไรไม่ได้เลยแฮะ เนี่ยตอนนี้เพิ่งเริ่มเล่นใหม่อะครับเพื่อนมีสามคนเอง add กันมาเยอะนะ เนี่ยผมขอลองสู้กับกะเพราตัวปลอมหน่อยดิ แม่งเอ้ย ใครบังอาจมาเล่นเอา energy หมดยึดเค ใครบังอาจมาเล่นมาเล่นตัวละครเรา รับไม่ได้ตั้งชื่อตั้งชื่อชื่อเราด้วยเนี่ย ตั้งชื่อกะเพรา โอเคบอสแล้วครับ หัวกะโหลกสีสีม่วงอย่างนี้แปลว่าเจอบอสนะฮะ อย่าลืมนะกะเพราเติม S นะครับกะเพรากะเพรา อืมสายฟ้า โอ้ย โอ้ตีอ่อนมาก เราก็อ่อนเราตีไม่โดนเลยมิดยาวๆโอ้มิด มีแววแพ้เนี่ยพูดเลย อืมแต่โซโลเราโหดพูดเลย โอ้ยจะตายแล้วตัวแรก จิ้มตูด เอาตายแล้วหนึ่งโอเค มา มา โอ้ยโอ้โหตบแรงว่ะ เออ เออตายตายครับคนนี้ มงโซโล โซโลไม่ได้ซึกเรียบร้อย เย้ นี่นะครับ แล้วก็มีระบบแชทที่สามารถเล่นกับใครก็ได้นะ ก็ก็สามารถคุยอะไรกันได้นะครับ ส่วนผมนี่ก็จะเรียกว่าไงดี ผมนี่เล่นในเอ่อ เลื่อนไปสุดดิ ข้างล่าง ข้างล่างสุดเลย เอ่อโอ้ย เออล่างสุดแล้วนะครับ ก็คือผมเล่นในคอมพิมพ์ภาษาไทยไม่ได้พิมพ์ได้แต่ภาษาอังกฤษนะครับ ลองดีจ้า ดีจ้า <laughs> ดีจ้า ลองหน่อยดิ Hello how ดีจ้า จะมีใครตอบไหมวะ ไม่มี ไม่เงียบเลย โอ้ช่างมันนะครับ ไปเล่นต่อ สวัสดีค่ะอ้าวเฮ้ย มีคนตอบแล้ว โอ้โหอย่าลองแชทซะหน่อย ผู้หญิง ผู้หญิงด้วยนะเมื่อกี้ โอเค อืม อันนี้ก็จะเป็นด่านโบนัสนะครับ ซึ่งเราก็จะตีไปเรื่อยๆเราจะได้เพชรนะฮะ โดยมีให้เราเล่นหกรอบ เราไม่ดูแล้วกด skip skip เลย โอเค อ่า ดีจ้า เอ่อ เลเวลอะไร กันแล้ว เลเวลอะไรกันแล้ว อ่า I I am กะเพรา I am กะเพรา ดีจ้า I am กะเพรา เขาจะรู้ไหมว่าเราตัวจริงหรือตัวปลอม ฮะ เอ่อ อยาก อยากภาษาอังกฤษตัวอะไรวะ เอ่อ แอด พี่กะเพรา เย้ มีคนรู้จักด้วยดีใจนะครับ ก็จะมาตอบคุยกับแฟนคลับได้เวลานี้ นี่ผมแค่ตอน เอ่อ บ่ายสองครึ่งนะฮะ เนี่ย มีอะไรก็มาคุยกับผมได้ในนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวนี้ติดเกมนี้พอสมควร ค่อนข้าง ค่อนข้างที่จะติด โอเค อัปเดต จะมีพลังการต่อสู้ให้ด้วยนะครับ อ่า อยากให้แอดเพื่อนจัง ดีครับ แหม add friend add add friend F R I ก็ได้มั้ง add friend ได้นะ ได้นะ add กันมาเยอะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว นักแคสเกม พาแฟนคลับผิดเบอร์ชัดอีกแล้ว <laughs> หา หา หาแป๊บ เดี๋ยวออกคลิปแน่นอนน้อง อย่าลืมไปติดตามนะน้องนะ พูดเลย โอเค add add พี่มา ด้วย นะ แอดพี่มาด้วยนะ KraProw เติม S โอเค ขอบคุณครับ พอ อ่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก มีประมาณนี้แหละครับ เย่จะไม่คงคงจะมีคนตอบมาเนี่ย มีคนแอดเพื่อนไหมวะ ไม่น่ามีแล้วล่ะ ไม่มีใคร ไม่มีใครแอดแล้ว เอ้ย ใครมา โอ๊ยเดี๋ยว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 ออกไงวะ เฮ้ย ออกดิ กำออกไม่เป็นทั้งนั้นช่างมัน อัปเดตต่อ บวก นานๆจะได้ไม่คุยกับแฟนคลับใน Game นี้นะครับ ไม่อยากจะเชื่อเลย What the เพานะฮะ KraProw ผมแอดไปแล้วพี่นะครับ เย่ที่เหลือก็ไม่เกี่ยวกับเราแล้วนะฮะ ประมาณนั้นเอ้ย เมื่อยตัว พี พี ได้อีกแล้ว พี พี หน่อย พี พี ใครดี คนนี้มีพลังต่อสู้ เก้าร้อยเจ็ดสิบหก โห มัน เก้าร้อยเจ็ดสิบหก เอ้ย เก้าร้อยหกสิบเจ็ด จริงเปล่าวะเนี่ย เบอร์ยี่สิบสี่ด้วย เอาว่าสักหน่อยเอง ลุย โอ้โห เรายี่สิบสองนี่ว่าแพ้ โอ้โห มันมีตัวม่วงสามตัว เค อือหือ เอาดิ โอ้โห สาหัสคู่ ฆ่ามัน ฆ่ามันโซโล่ โอ้ย ตาย เอื้อ เอา ลุยมัน ลุยมัน อย่ายอมแพ้ อย่ายอม เอื้อ ตายหนึ่ง ตายหนึ่งแล้ว อือ มันก็ตายหนึ่ง เราตายสองแล้ว โอ้ย มันยังไม่ตาย อื้อ จิ้มตูด เอื้อ เราตายสอง โอ้โห สายฟ้า แพ้ว่ะ อือ ไม่ต้องบอกก็รู้ แพ้แน่นอน ออก Game อย่างรวดเร็วเลย รับไม่ได้ เอ้ย มีจดหมายมา เพื่อน เชด ได้รับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แอดเรามาคนแรกแล้วเว้ย คนแรกนะ เพื่อนเราก็มีสี่คนแล้ว เย้ เย่ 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 ไลค์ให้เลยนะครับ เบอร์ยี่ห้าด้วยคนที่ โอ้โห โหดนะเนี่ย แอดกันมาเยอะๆนะ KraProw เติม S นะ บ๊ายบาย ไปละ จุ๊บๆ แล้วเจอกันครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ อาจจะมีกิจกรรม ผมอาจจะจัดกิจกรรมขึ้นใน Game นี้ก็เป็นได้นะฮะ ก็โหลดกันมาได้กันเยอะแล้วกัน มีอะไรที่ผมบอกอีกทีนะครับ สามารถติดตามผมได้ในแฟนเพจ KraProw นะฮะ ตามนั้นเลย ไปละ บ๊ายบาย